สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟารถขายรถมือสองนะคะ ในวันนี้นะคะฟามีรถดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เป็นรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า มิดนะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่คะ นี่มาดูนะคะ ร้านเรานะคะ รับประกันไม่ไม่ชนหนักนะคะ ไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รถเรานะคะไม่ผ่านการจมน้ำนะคะคุณพี่คะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะอ่าเดี๋ยวของรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ไฟหน้าไฟหน้าของเขานะคะคุณพี่ขาอ่าไฟหน้าสวยกริบแบบนี้เลยเงางามเลยนะคะคุณพี่คะอาจจะมีฝุ่นบ้างเพียงเล็กน้อยนะคะคุณพี่คะแต่ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ทางเรานะคะจะเช็ดทำความสะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะอ่ามีฝุ่นบ้างนะคะ ตามการใช้งานมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะคุณพี่คะไฟตัดหมอกนะคะนี่เงาวับวับแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะสวยเดิมนะคะคุณพี่คะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ กระส่วนกระจังหน้าของเขานะคะ จะมาพร้อมกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีดำสีเหมือนกับตัวรถเลยนะคะคุณพี่คะนี่มาจะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับจะได้ป้ายทะเบียนป้ายนี้เลยนะคะคุณพี่คะป้ายทะเบียนแปดกไก่นหนูหกหนึ่งสองสองหกนะคะ กรุงเทพนะคะ จะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ กระโปรงรถของเขานะคะ เดิมๆเลยนะคะคุณพี่คะบางเดิมๆนะคะ ขออนุญาตนะคะเคาะให้ดูเลยนะคะ นี่บางแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะ แต่มีฝุ่นเพียงเล็กน้อยนะคะคุณพี่คะในส่วนของกระจกหน้าของเขานะคะ นี่มีโลโก้โตโยต้ามาให้เลยนะคะ เพราะว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคุณพี่คะโลโก้ของโตโยต้าเดิมๆเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะคุณพี่คะติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณพี่คะมาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณพี่คะสวยๆเงาแบบนี้เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะคุณพี่คะเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในตัวรถนะคะขออนุญาตเปิดนะคะ นี่เลยนะคะคุณพี่คะนะฝั่งตรงนี้นะคะคุณพี่คะจะเป็นพลาสติกนะคะคุณพี่คะจะเป็นพลาสติกนะคะ ตรงแอบตรงขอบตรงตรงฝั่งประตูนะคะ จะเป็นพลาสติกนะคะแบบนี้นะคะ ตัดกับสีนี่สี rose gold นะคะ คุณพี่คะออกอน้ำตาลชมพูหน่อยๆนะคะ คุณพี่คะสีสวยนะคะ คุณพี่คะนี่นะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ สวยเลยนะคะ เดิมๆนะคะ เบาะของเขานะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะคะ มีลวดลายตรงกลางนะคะ สวยงามเลยสวยงามเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะคุณพี่คะ นั่งสบายนะคะเบาะเบาะหนังนี้นั่งสบายนะคะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ มีรอยเพียงเล็กน้อยนะคะตรงนี้เองนะคะคุณพี่คะคุณพี่คะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะคะคุณพี่คะโดยรวมโดยรวมนะคะไม่มีร่องรอยใดๆนะคะไม่มี ไม่มีร่องรอยใดๆให้เห็นนะคะขออนุญาตนะคะ นี่เลยไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะ มีเพียงแค่ตรงนี้นะคะ มีเพียงแค่ตรงนี้รอยขีดนิดนึงนะคะคุณพี่คะมีรอยขีดนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมนะคะโดยรวมโอเคเลยนะคะไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะมาดูในฝั่งด้านหลังกันนะคะเบาะด้านหลังกันนะคะคุณพี่คะ กระจกของเขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแท้เดิมจากโรงงานของโตโยต้าเลยนะคะคุณพี่คะขออนุญาตโฟกัสให้ดูเลย นี่เลยนะคะคุณพี่คะ นี่ของโตโยต้านะคะเดิมๆนะคะคุณพี่คะไม่มีการตัดต่อตัวรถไม่มีการตัดแต่งตัวเครื่องนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะ สีดำรอบคันเลยนะคะทั้งภายในและภายนอกนะคะ เบาะของเขาเป็นหนังเช่นเดิมนะคะเช่นกันนะคะเบาะ เบาะด้านหลังคนขับนะคะก็จะเป็นหนังเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะเบาะของเขานะคะเรียบเงาแบบนี้เลย เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝั่งด้านฝั่งคนขับกันนะคะคุณพี่คะก่อนอื่นนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็คือเสาวิทยุนั่นเองนะคะคุณพี่คะเสาวิทยุนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะคุณพี่คะด้านหลังของเขานะคะนี่ ไฟหลังของเขาเดิมเดิมๆนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยชำรุดใดๆนะคะขีดรอยขีดข่วนใดๆก็คือไม่มีให้เห็นนะคะคุณพี่คะสังเกตได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มาพร้อมกับสีโครเมียมตรงนี้เลยนะคะคุณพี่คะ สีเงาแบบนี้เลยนะคะ นี่โลโก้มีมาให้พร้อมนะคะโตโยต้านะคะ กล้องถอยหลังนะคะคุณพี่คะอ่าโดยรวมคือโอเคเลยนะคะคุณพี่คะ โดยรวมโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านฝั่งคนขับกันนะคะ นี่นะคะเดิมจากโรงงานนะคะมีโลโก้ของ โตโยต้ามาให้เห็นเลยนะคะขออนุญาตเปิดนะคะ คุณพี่คะ อ่าสวยเงางามแบบนี้ นี่เลย สีเดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะหุ้มด้วยหนังนะคะคุณพี่คะสังเกตตรงนี้นะคะคุณพี่คะนี่นะคะ สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะคุณพี่คะ อ่า ไมล์ของเขานะคะ ระยะทางการใช้งานของเขานะคะ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะคะคุณพี่คะ หน้าจอสัมผัสนะคะ จะเป็นมีปุ่มภาษาไทยให้นะคะคุณพี่คะ สะดวกสบายมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณพี่คะ แอร์เย็นสบายเย็นฉ่ำนะคะคุณพี่คะ นี่ช่องแอร์นะคะ เย็นฉ่ำเลย อ่า ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะ วางของได้นะคะ นิดนึงนะคะ อ่า ว่า ในส่วนของไฟตัวรถนะคะ ปรับได้สองระดับนะคะ นี่นะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับที่สอง ประมาณนี้เลยนะคุณพี่คะ อ่า สีสวยเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะคุณพี่คะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะคุณพี่คะ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเขานะคะก็คือเดิมๆนะคะ มีสีแต้มเดิมจากโรงงานนะคะ คุณพี่คะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ สีเดิมแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีขาดไม่มีรั่วไม่มีรอย ไม่มีรอยกัดใดๆนะคะ คุณพี่คะ สายไม่มีรอยกัดใดๆเลย ไม่มีรอยขาดนะคะ มีสติกเกอร์มมอกมาให้นะคะ คุณพี่คะ สติกเกอร์มอกนะคะ อ่า สีแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ โดยรวมนะคะ โอเคเลยนะคะ สำหรับอ่าราคาเท่านี้นะคะ ปียังใหม่อยู่เลยนะคะ กับระยะทางแค่แสนนิดๆนะคะ คุณพี่คะ ห้องเครื่องโดยรวมนะคะ คือโอเคเลยนะคะ คุณพี่คะ น็อตไม่มีการขยับนะคะ น้ำ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทนะคะ น้ำมันไม่มีไหลเยิ้มนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ ไม่มีไหลออกมานะคะ แต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ โดยรวมนะคะ โอเคเลยทีเดียวนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ มีมาให้เลยนะคะ คุณพี่คะ เดิมๆเลยนะคะ นี่มีมาให้เลยนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยฉีกใดๆเลยนะคะ คุณพี่คะ มี ในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะ คุณพี่คะ เดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่มีการขยับนะคะ น็อตเดิมไม่มีการขยับนะคะ ภายในนะคะ คันนี้นะคะ เดิมเลยนะคะ ไม่มีการตัดแต่งใดๆเลยนะคะ กว้างเลยนะคะ ใส่ของได้จุจริงๆนะคะ คุณพี่คะ แล้วก็มาพร้อมกับอะไหล่นะคะ ล้ออะไหล่มาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีล้ออะไหล่มาให้นะคะ โดยรวมนะคะก็คือสภาพยังโอเคนะคะ ยังใหม่เลยนะคะสำหรับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคานะคะไม่ถึง สี่แสนนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวใครที่สนใจนะคะ หรืออยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ เม้นมาถามได้ เม้นมาสอบถามได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่มีการจองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า หก ค่ะสะดวกมาหน้าร้านเราได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาเจอกันได้นะคะ มีรถให้เลือกนะคะ มากกว่า สี่ร้อย คันเลยทีเดียวนะคะนะคะ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำนะคะ รถไม่ผ่านการจมน้ำนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะคะ ไม่มีการขาดหรือชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะคุณพี่คะ มาเจอกันได้นะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ